พอหลังจากมี ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมฮัลโหล ทุกคนวันนี้ไก่จะมาพาทุกคนไปดูชีวิตของไก่ในช่วง lockdown ที่ซิดนีย์นะคะ ที่เราไปไหนกันไม่ได้เลย เราจะพาทุกคนมาดูว่าเราใช้ชีวิตกันยังไงใน ห้า กิโลเมตรนี้นะคะ เพราะว่ารัฐบาลเขามีกฎออกมาว่า เราออกจากบ้านได้แค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นจากบ้านเรานะคะ แล้วเรามาดูกัน ห้า กิโลเมตรนะคะ ก็คือเป็น วงกลมอะทุกคนบ้านอยู่ตรงกลาง แล้วก็ออกมาได้แค่ ห้า กิโลเมตร เป็นเส้นศูนย์สูตรอย่างนี้นะ คืนนี้นะคะทุกคนเราจะทำบาร์บีคิวกินกันค่ะ แล้วเราก็จะดื่มกันนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูกันว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ บ้านเขามีดอกไม้มา เราก็เลยมาเป็น prop นิดนึง
Bang on me. Do you want to zoom in on this hot face?
It's okay. เฮ้ย เฮ้ย
Go for dinner.
มี asparagus zucchini
Zucchini.
capsicum
Capsicum. Girth.
<laughs> Sausages. <laughs> No, don't swear.
I wanted to see was you floor sucking.
Yeah, you have to suck all that up.
Yeah.
Me?
Yeah.
No, I wouldn't do it.
You
Okay.
slurp it up. Move that face around it. I'm gonna be famous!
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออ เศรษฐี
Two dollars
แบบ
again.
ใช้ card แบบนี้สนุกมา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 ก ชอบมากมาก ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันก่อนที่จะไป picnic กันที่ park นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปร้านที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องครัวด้วยเพราะว่าพอดีสั่งเซตมีดกันมาใหม่แล้วไม่มีที่วางเนาะเดี๋ยวก็จะไปดูกันว่ากำลังรอแฟนเรากำลัง set up วัคซีนพาสปอร์ตนะคะ ก็คือเหมือนแบบเหมือนเป็นใบการันตี เป็นใบยืนยันว่าเราได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้ว เราสามารถออกข้างนอกได้นะคะ อันนี้คือกฎหมายที่เขาเพิ่งออกมานะคะ ว่าเราสามารถออกไป picnic ไปที่ park กันได้นะคะ แต่ว่าเราต้องมี ใบยืนยันตัวนี้ค่ะ ที่ว่าเราได้รับวัคซีนแล้วจริงๆ เดี๋ยวก็จะเอาให้ดูว่าเป็นยังไง เก็บไว้ใน wallet ในโทรศัพท์ของเรานะคะ ไก่ก็เลือกมาเลยว่าเออบัตรมีอะไรบ้าง แบบนี้ นี่ นี่ของไก่ ไก่ได้ มาถ่ายข้างนอกให้ดูนะทุกคนดูสิที่เนี่ยเขามีทางสำหรับจักรยานด้วยดีมากเลย ถ่ายดู นี่ นี่ร้านคาเฟ่ที่เรามากินกันนะ ทุกคนเขาก็ปั่นจักรยานกันเยอะมาก เห็นสัญลักษณ์สีเขียวตรงนี้ไหมทุกคน ถ้ามันเป็นทางม้าลายแบบนี้แล้วเป็นสัญลักษณ์แบบทางเดินเท้าแบบนี้ค่ะ เราสามารถเดินได้เลยนะ ไม่ต้องรอสัญญาณไฟ เพราะมันไม่มี แล้วรถเขาก็จะหยุดอัตโนมัติเลย อืม What's up?
Checking the guys on a cigarette now. Yeah, <laughs> yeah.
I had the web. I got a web. <laughs> อย่างนี้เห็นไหมทุกคน ถ้าเรามีสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ คนเขาสามารถเดินผ่านได้เลย คือคนขับรถทุกคนต้องคอยระวังมากๆ ถึงที่ Victoria Basement แล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าเขาไม่ให้ลงไปเดินช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าเออมันเป็นโควิดเนาะเขาจะให้แค่มา click and collect เท่านั้นนะคะ เราก็เลยจะต้องทำการสั่งออนไลน์ตรงนี้ แล้วก็ดูว่าเขาจะให้ pick up ตอนไหนแล้วก็กี่โมง ถ้าเกิดว่ามัน late เกินไป เราก็จะไม่ซื้อวันนี้นะคะ ก็ต้องรอไปวันอื่น Victoria Basement มันจะเป็นเอ่อมันเหมือนที่ไทยอ่ะ มันเหมือนอะไรวะ Index เหรอ แต่มันขายแค่อุปกรณ์เอ่อในครัว ที่ไหนมีขายบ้างในในห้างบ้านเรามันชื่ออะไรวะ Home Pro เหรอ Index ไม่รู้ว่าประมาณเนี้ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะเปิดให้ดู
Yeah.
Yes มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนที่มาก็ต้องมาต่อแถว แล้วก็มารับของ แต่ว่าเราไม่ได้ยังยังไม่ได้สั่งก็เลยต้องรอก่อน ทุกคนเรากำลังมาห้างที่ชื่อว่า Bunnings เอ่อ Bunnings Warehouse นะคะ เป็นห้างที่ขายของเกี่ยวกับพวกการทำสวนบ้านและสวนประมาณนี้ทุกคน ไก่ชอบที่นี่มาก เพราะว่า โอ้ยดัง ไก่ชอบที่นี่มาก เพราะว่าจะมาดูต้นไม้ <laughs> คนเยอะ เพราะว่าเราสามารถเดินดูของได้นะคะที่นี่ ไม่ต้องคลิก collect แบบที่เมื่อกี้ โอเค ห้างอันนี้สามารถพาหมาเข้าไปได้ด้วยนะทุกคน Dog friendly ดูดิ น่ารักมากเลย ซื้อของไป picnic กันนะคะ เราจะทำบาร์บีคิวกินกัน You want burger or you want just sausage? มาช่องขนม นี่จะซื้ออันนี้ไปลอง Cheese Supreme ซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่นะทุกคนเขาจะไม่มีถุงให้เราฟรีนะคะ เราต้องซื้อเองเขาก็จะมีเป็นถุง เอ่อ ถุงผ้าแบบนั้นนะยี่สิบเซน กับถุงพลาสติก แบบนั้นสิบห้าเซนนะคะ เสียเงินซื้อเอง แต่ว่าเราไม่เอาถุงค่ะจะถือเอา Thank you มาซื้อน้ำแข็งนะทุกคน เอาไว้ไป picnic อีกคนนึงไปเอาน้ำแข็ง อีกคนนึงเดินไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ คือปั๊มน้ำมันที่เนี่ยค่ะทุกคน โอ้ยพิงดัง เอาใหม่ คือปั๊มน้ำมันที่เนี่ยทุกคนต้องเติมเองนะคะ ทำเองหมดทุกอย่าง คือเราก็จอดใช่ไหม แล้วเราก็เติม แล้วก็เดินเข้าไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ตรงนั้นนะคะ ส่วนน้ำแข็งเนี่ยก็เหมือนกัน มาหยิบเองตรงนี้ แล้วก็ไปจ่ายเงินข้างในนะคะ <laughs> ไปค่ะ Let's go ถึงแล้วทุกคน เพื่อนยังไม่มากันเลย ตอนนี้เรากำลังหาที่ เอ่อ นั่งกันอยู่นะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ park นี้ มันอยู่ติดน้ำทุกคน เตะบอลโดนกล้องฉัน ถึงแล้วทุกคน นี่ picnic เรา นี่นะ picnic เพื่อนเล่นอยู่ How are you? Good, how are you? Good.
How are you? Long time. Happy birthday again. Happy birthday to you guys again.
All the beers.
Cheers! You know.
Taylor, what are these stickers for?
Um,
We've got to come up with something random.
Dream about him. He's in the U K.
Ta-da!
I don't have money. I'm work, working on site. I don't have money.
ทุกคนตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะมาให้ดูทำที่ติดมีดอันเนี้ยทุกคน เนี่ย เห็นปะเดี๋ยวรอให้มันติดกับกำแพงนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็เอาอีกครึ่งหนึ่งไปใส่ แล้วก็เสร็จนะคะหลังจากที่พาทุกคนไป picnic ด้วยกันมานะ จริงๆก็ไม่ได้อัดอะไรเยอะบางทีก็ลืม บางทีก็กดผิด บางทีก็แบบเหมือนนึกว่าอัดแล้วก็ยังไม่ได้อัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรกันมากนะคะ ก็ไป relax กัน แล้วก็ไปนั่งตากแดดนั่งคุยกันอะไรนิดๆหน่อยๆเพราะว่าไม่ได้เจอเพื่อนมานานมากๆเนาะก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยววันนี้ไก่ไปอาบน้ำแล้วก็ relax อะไรอย่างเงี้ยหาอะไรกินนิดหน่อยแล้วก็ ไปดูหนังต่อ bye bye หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ไก่ทำอะไร หรือว่ามีคำถาม หรืออยากเห็นมุมไหนของซิดนีย์บอกไก่นะ เดี๋ยวไก่พาไป ถ้าเกิดว่ามันหมด lockdown แล้วไก่ออกจากบ้านเกิน ห้า กิโลเมตรได้ทุกคน เดี๋ยวไก่จะพาทุกคนไปนะ ไปก่อนนะทุกคน bye bye ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ